วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบ ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานดีค่ะ จะมีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอ หรือหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชักชวนไปทำงาน ก่อนหน้านี้ ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยาก อะไรที่เรารู้สึกว่าทำไม่ได้ ตอนนี้ล่ะค่ะ มันจะง่ายขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนใครที่รองานอยู่ หรือกำลังรอเรียกตัวอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้ โดยรวมแล้ว การงานถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ อยู่ในช่วงขาขึ้นทุกอย่างกำลังไปได้สวย สำหรับคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว คนที่มีการผลิตสินค้าใหม่ๆออกสู่ตลาด ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ มีคนสนใจ มีคนให้การสนับสนุน มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานในองค์กร ทำงานออฟฟิศ ก็จะมีคนมาช่วยทำงาน มีคนมาสนับสนุนคุณให้กำลังใจคุณ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรืออาจจะมีทีมงานที่ดี หรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือผู้ใหญ่ให้การ support โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ หรือคนที่มีนิสัยคล้ายผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน ก็ให้พยายามเข้าหา เพราะว่าเขาคนนั้นล่ะค่ะ จะส่งเสริมการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มีปัญหาติดขัด การเงินไม่ค่อยคล่องตัวเลยค่ะ ระวังในเรื่องของการเงินที่มันได้มาไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เช่นอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย การเสียค่าปรับต่างๆ หรือการขายฝากอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งใครที่จะมาหยิบยืมเงิน หรือถ้ามีคนมาขอให้ช่วยเซ็นค้ำประกัน ให้คุณรีบถอยห่างเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะติดร่างแหไปด้วย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่อาจจะกำลังมีปัญหา ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเข้ามากระทบอยู่พอสมควร บางครั้งเจอเรื่องมากๆ จนเรารู้สึกแย่ จิตใจรู้สึกโดนกระทบกระเทือนค่อนข้างมาก ให้คุณพยายามฟื้นฟูจิตใจของตัวเองนะคะ ปัญหาถ้าแก้ได้ก็ค่อยๆจัดการมันไปทีละเรื่อง แต่ปัญหาบางอย่างถ้ามันแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลา แล้วกลับมาดูหัวใจของตัวเราเองให้ดีค่ะ อย่าเอาใจลงไปเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวสบายๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนกับความรักครั้งใหม่ เพราะถ้าได้มาก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราเอง อาจจะทำให้เราต้องเจ็บอีกครั้ง สำหรับคนที่ยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ก็ให้เยียวยาหัวใจตัวเองไปก่อนนะคะ สุขภาพ ระวังการปวดมือ ปวดข้อมือ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ อาจจะมีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มากมายอะไรนัก เลขนำโชคของคุณคือเลข ห้า หรือเลขจำพวกที่เป็นเลขเบิ้ลทั้งหลาย หรือเลขตองทั้งหลายนะคะ <laughs>